มาเนี่ย
สมาลี นี่ทำเสน่ห์ใส่พระปิ่นทองเหรอ
ไปฉันไม่ทำเรื่องนั้น
ปิ่นทองเขาเป็นผัวฉัน
ใคร
เขาเป็นผัวฉันรู้ไหมทำไมใต้ตาเขาถึงดำขนาดนี้
เพราะอะไร
ก็เพราะว่าเขาดูดม้าไง ไปพระปิ่นทอง ไปเติมเจ้าค่ะ
ไม่
อะไร มันนี่
พระปิ่นทองเลิกตูดม้าเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนะฟังนะ
อะไรเจ้าค่ะ
สภาพอย่างกูยังแย่งกันอีกเหรอ
อย่าอำตัวเองเจ้าค่ะเจ้าพี่หล่อ
ตอนนี้ปุ๋ยยังสภาพดีกว่ากูอีก
ปุ๋ยนะเขาดีอยู่แล้ว
พระปิ่นทอง ทำไมมันเอาอะไรมาล่อฮะแค่เม็ดสองเม็ดเนี่ยต้องมาหามันเลยเหรอเจ้าค่ะกลับไปกับแก้วไปเดี๋ยวซื้อปุ๋ยให้ดูด ไปไหมเจ้าค่ะ
ไม่
ต้อง
ฉันไม่ได้รักเธอ
ทำไม